สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องฝนทางช่องมิตซูจัดให้นะคะ วันนี้น้องฝนจะพาไปดูสไตล์การแต่งปาเจโร่อีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะคะ ก็คือเรียกง่ายๆ ก็คือตัว 4 wheel ของเรานั่นเองนะคะ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 1,599,000 บาทนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ว่าคันนี้จะแต่งสวยขนาดไหนค่ะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะแต่งเป็นโทนดำนะคะ ตัวนี้ก็คือทำสีนะคะ ตัวนี้กระจังหน้าก็คือทำสองชิ้นนี้เราจะทำสีเป็นตัวดำเงานะคะ ส่วนตัวด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นตัวอักษร Pajero Sport นะคะ จะทำเป็นตัวสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงินตัวนี้ค่ะ แล้วก็มาตัวนี้นะคะ ด้านล่างตัวนี้ค่ะ จะเป็นสเกิร์ตหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงสปอร์ตนะคะ ดูสวยมากนะคะพร้อมมาพร้อมกับตัวนี้ค่ะ ไฟ LED นะคะ สตาร์ทรถปุ๊บไฟติดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ จะตัดกับตัวสีดำแล้วก็ตัวสีบรอนซ์ดูสวยดูสปอร์ตมากค่ะ มาด้านข้างตัวนี้ เราจะทำเป็น wrap สีนะคะ เพราะว่าถ้าการ wrap สีตรงนี้คือ wrap สีดำเงาเข้าไป มันจะทำให้งานดูเรียบ แล้วก็ขนาดจะเท่ากับตัวจริงของรถเลย เพราะว่าถ้าเราใส่เป็นตัวครอบเข้าไป มันจะทำให้ดูใหญ่ขึ้นมานิดนึงค่ะนะคะ แล้วก็ตัวด้านไฟหน้าแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกตัวนี้เราจะ wrap เป็นสีชาเข้าไปให้นะคะ ตัวนี้ ส่วนออปชันตัวนี้ตัว 4 wheel ตัวนี้มันจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยนะคะ 4 จุดนะคะ ตรงนี้นะคะ 4 จุดนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีกล้องด้านหน้าก็คืออยู่ด้านล่างตรงนี้เองค่ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันเลยค่ะ ว่าเราอะแต่งแบบไหนให้ลูกค้าบ้างนะคะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ เราจะใส่เป็นคิ้วล้อเข้าไปให้ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อ 3 นิ้วนะคะ 3 นิ้วสีดำเงาค่ะ ตัวนี้ ส่วนล้อเดิมตัวนี้ที่มากับรถก็คือจะเป็นตัวล้อขอบ 18 นะคะ ตัวนี้นะคะ ล้อขอบ 18 เป็นยางของโตโยนะคะ ตัวนี้ตัว 4 wheel ค่ะ แล้วก็มากันด้านข้างค่ะ ตัวนี้ด้านข้างตัวนี้เริ่มกันที่กระจกข้างเลย ก็คือเราจะใส่ตัว wrap ดำเข้าไปให้ก็คือ wrap ดำเงาเหมือนกันค่ะ ส่วนตัวหลังคานะคะ ยาวขึ้นด้านบนเลย ตัวนี้เราจะ wrap นะคะ wrap สีงานเนียนมากค่ะ ตัวนี้ wrap สีจากตรงนี้ขึ้นไป ยาวปิดจนไปถึงสปอยเลอร์ด้านหลังเลยนะคะ ตัวนี้ ส่วนตัวราวหลังคานะคะราวหลังคาตัวนี้เราจะทำสีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นงาน wrap สี การ wrap สีตัวนี้ก็คือมันจะมีขอบตรงนี้ค่ะ แล้วอายุการใช้งานมันสั้น ถ้าเกิดว่าเรา wrap สีนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวที่เรา wrap ไปมันกระเด้งได้ เราก็เลยทำสีไปเลย มันจะได้คงทนแล้วก็สวยเรียบเนียนขึ้นค่ะ แล้วก็ด้านข้างตัวนี้ เราก็จะใส่เป็นคิ้วกันสาดเพิ่มเข้าไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้เลย ถ้าเป็นรถตัวเดิมๆนะคะ ตรงนี้ ขอบตรงนี้จะเป็นเส้นสีบรอนซ์นะคะ แต่ว่าตรงในที่นี้ก็คือเราจะทำสี ตัวนี้จะเป็นดำด้านนะคะ ตัวนี้ทำสี wrap มาเลย ยาวมาจนถึงตรงนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เข้ากันมากดูสวยมากเลยค่ะ จะเป็นดำครึ่งขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็มาตัวเบ้ามือเปิดตรงนี้นะคะ เราจะติดเป็นเบ้ารองมือตัวนี้ก็จะเป็น Kevlar นะคะ ตัวนี้เป็นของ Mitsubishi Motor เลยค่ะตัวนี้ แล้วก็ส่วนตัวเบ้ามือจับตัวนี้เราก็จะ wrap เป็นสีดำเข้าไปให้ค่ะ ตัวมือเปิดมือดึงนะคะ แล้วก็มาส่วนด้านล่างตรงนี้ เราจะใส่กาบข้างประตูเข้าไปค่ะ 4 ชิ้นนะคะ 2 ด้าน 4 ชิ้น แล้วก็จะมีตัวสีดำตัดกับตัวสีบรอนซ์ค่ะ ตัวนี้ทำให้ดูสปอร์ตบึกบึนขึ้นค่ะ แล้วก็ตัวจะมีตัวข้อบันไดเข้าไปให้นะคะ ตัวนี้ด้านล่างค่ะ ข้อบันไดเหยียบนะคะ ตัวนี้ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันด้านหลังกันเลยค่ะ ว่าตัว 4 wheel ตัวนี้ออปชันมันมีอะไรบ้างที่แตกต่างกับตัวขับ 2 นะคะ นี่ค่ะ มากันด้านหลังเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ สังเกตง่ายๆเลยตัว 4 wheel นะคะ มันจะมีสติกเกอร์ 4WD ตรงนี้นะคะ สังเกตง่ายๆเลย ถ้ามองภายนอกถ้าไม่เห็นตัวนี้จะเหมือนกับตัวขับ 2 พรีเมียมธรรมดาเลยค่ะ แต่ว่าภายในมันจะต่างกันที่ออปชั่นภายในนะคะ แล้วก็ เซ็นเซอร์ด้านหลังตัวนี้ 4 จุดค่ะ มากับตัวรถเลยจากโรงงานนะคะ แล้วก็ตัวสปอยเลอร์ตัวสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตด้านหลังตัวนี้นะคะ จะติดเป็นตัวท่อเหลี่ยมนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงสปอร์ตอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าไอตัวสเกิร์ตเนี่ยค่ะ เราจะมีให้เลือกหลายแบบ แต่ว่าลูกค้าเลือกแบบนี้มานะคะ แล้วก็ wrap สี ตัวคิ้วกันชนหลังตรงนี้นะคะ ซึ่งเดิมจะเป็นสีโครเมียมค่ะ เราจะ wrap สีดำเข้าไปให้พร้อมกับติดสติกเกอร์ Pajero Sport ตัวนี้ค่ะ สีดำตัดเข้าไปให้เพิ่มอีกอันนึงนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นตัว 4 wheel Premium ตัวนี้ก็คือมันจะมีประตูไฟฟ้า กดเข้าไปจับเข้าไปตรงนี้ค่ะ มันจะมีนุ่มๆตรงนี้ก็คือเราสามารถกดติดขึ้นมาได้เลยนะคะ ประตูก็จะขึ้นนะคะ หรือในกรณีที่ลูกค้าถือของมาสองข้างนะคะ มันจะมีเซ็นเซอร์นะคะ ก็คือแต่เราต้องมีกุญแจด้วยนะคะ เราถึงจะเตะเซ็นเซอร์ด้านข้างมุมได้สองข้างนะคะ หรือว่าเราจะเปิดจากกุญแจก็ได้นะคะ ในตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เราจะใส่กันรอยเข้าไปให้นะคะ ตัวนี้เราใส่เพิ่มเข้าไปให้นะคะ ซึ่งปกติจะเป็นสีตัวรถธรรมดาค่ะ แต่ว่าเราติดเพิ่มเข้าไปให้ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตัวล้อยางอะไหล่ตัวนี้ค่ะ เราแถมเข้าไปให้ลูกค้านะคะ ค่ะ คือลูกค้าอยากได้ล้ออะไหล่เพิ่ม เพราะว่ารถรุ่นใหม่ เราจะลดน้ำหนักรถก็คือตัวรถจะไม่มีล้ออะไหล่ที่มาจากโรงงานค่ะ แต่ว่าจะมีตัว ปะยางฉุกเฉินให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องฝนจะพาดูออปชันภายในคร่าวๆว่า ตัวนี้นะคะ มันมีออปชันอะไรบ้างตัว 4 wheel นะคะ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยค่ะตัวนี้นะคะ เปิดเข้ามาเลย เจอเลยก็คือจะเป็นเบาะไฟฟ้าตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ คู่หน้าทั้งสองด้านเลย ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งด้านหน้าค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ scuff plate เราจะติดเพิ่มเข้าไปให้ลูกค้าก็คือเป็น scuff plate ของแท้ของมิตซูบิชินะคะ จะมีไฟ LED เข้าให้ด้วยค่ะ ส่วนพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction มีระบบล็อกความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติก็คือล็อกความเร็ววิ่งตามคันหน้าได้เลยนะคะ แล้วก็เปิดเข้ามาเลยตัวขับ 2 กับตัวขับ 4 ที่จะต่างกันก็คือระบบ 4 wheel ตรงนี้ค่ะ ซึ่งเราสามารถเลือกได้หลายหลาย option ก็คือตัว 4 4 ธรรมดา 4 off road หรือว่า 4 ลุยอย่างเงี้ยเราสามารถเลือกเลยนะคะ เลือกเรียกกันแบบง่ายๆเลยก็คือ CHLC CLC อย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็วันนี้น้องฝนจะพามาดูการแต่งรีวิวคร่าวๆนะคะ วันนี้ก็คือเราจะพามาดูว่าเราแต่งรถคันนี้ให้ลูกค้าแบบไหนสวยยังไงนะคะ แล้วก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปน้องฝนคลิปนี้ น้องฝนก็อยากจะฝากทางช่องมิตซูจัดให้ของน้องฝนด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคำติชมตรงไหน อาจจะเป็นคลิปแรกอาจจะพูดไม่ค่อยคล่องนะคะ น้องฝนก็ฝากติชมมาตามคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ทางช่องมิตซูจัดให้ของน้องฝนต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ